ไปโรงเรียนลูก
요즘 사람들은 더 이상 편지를 쓰지 않아. 왜 yeah. 문자 하나에 다 담길까 그 많은 얘기가 마주보고
อะไรคะลูก
テスト。
เทสเหรอคะ
ちっちゃいテスト。
อ๋อ 100เต็มเก่งมากเขียนสวยสุดๆเลย
うん、漢字。
เก่งมากค่ะลีนะเดี๋ยวนี้ลีนะเก่งคันจิขึ้นแล้วเนาะ อันนี้ล่ะคะ อันนี้ก็โอ้โห100เต็มอีกเหมือนกัน
うん。100点じゃない、それ。
อันนี้ล่ะคะ
100点じゃない。
เหรอไหนดูซิ
90点。
โอ้ยก็เก่งมากๆเลยนี่นะ อาจจะเขียนตัวไม่สวยนิดนึงเนาะไม่เป็นไร
違う。違う。
หืม
綺麗に書くんじゃなくて、
อะคะ
漢字を覚える。
อ๋อ
うん。漢字覚えてこう書く。
คันจิลืมเล็กน้อย นี่นะจำคันจิได้เยอะมากเลยอะลูกเก่งสุดๆเลยนะคะ วันนี้ฝนตกลูกเอาร่มไปด้วย เผื่อไว้ก่อนไง
うん、大丈夫だ。今からママが降ってきた。
ใช่เกิดเดินไปโรงเรียนแล้วฝนตกไง
ママ濡れるよ。ママが
มาม่าก็จะวิ่งกลับบ้านถ้าฝนตกไง
走る。
넌 상상해보는 너의 얼굴
บ๊ายบายลูก
빨리 보고 싶어. 난 사랑해 좋아해 촌스럽지만 이렇게 고백해. 멋은 없어도 나 지금 진지해. 장난 아닌데 유치해 미안해. 하지만 내 맘 You don't know 꾸며진 말들보다 더욱 소 중 한 데 You don't know 서툰 고백이지만 받
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย นี่เขามีไวตามิลนะคะ ซื้อ1ลังแถม1ลังนะคะ ก็เลยซื้อมา2ลังแถม2ลัง รวม มี4ลังนะคะ4ลัง1ลังมี24ขวด รวมแล้ว96ขวดค่ะ จะหมดไหม <laughs> เห็นกับความถูก ซื้อมาซะเยอะเชียว เดี๋ยวเราเอาเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ เราก็กินแทนน้ำกันไปเลยนะคะ ไวตามิลของชอบนะคะ คือถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาจะขายกันที่ขวดละประมาณ160เยนใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยรวมๆแล้ว รวมค่าส่ง รวมค่าธรรมเนียมจ่ายเงินนู่นนี่นั่นแล้ว จะตกขวดละประมาณ70เยนได้นะคะ ก็ถือว่าถูกค่ะ ถูก ก็ซื้อมาเลยนะคะ ซื้อมาแบบไม่ได้คิดด้วยว่าเราจะกินหมดไหม วันนี้ริคุก็ยังคงอยู่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเช็คชื่อค่ะ ตอนเช้า 8:30 นะคะ เตรียมตัวเข้าไปเช็คชื่อ นี่ฝนยังไม่ตกนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้ฝนก็มีท่าทีว่าจะตกนะคะ ก็ให้น้องหมาออกมาวิ่งเล่นกันก่อน เมื่อกี้ที่ริคุเขาเช็คชื่อออนไลน์นะคะ คุณครูประจำชั้นคือแบบน่ารักมากอะค่ะ เขาก็แบบแต่งหน้าทำเป็นเขียนหนวด เขียนจมูกสีแดง แบบทำหน้าเป็นตัวตลกญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มาทักทายเด็กๆนะคะ ริคุเขาก็แอบยิ้มแอบขำเซนเซคุณครูไป น่ารักมาก แบบทำหน้าตลกๆเหมือนดาราตลกญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณครูคนนี้คือใจดีแล้วก็แบบเข้าใจเด็กสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเคยเป็นคุณครูประจำชั้นเร็วด้วยนะคะ ชอบคุณครูคนนี้กัน น้องเวล หนูนี่เองเป็นคนทำผ้าม่าน มาม่ากับป้าป้าจะออกไปข้างนอกนะ ไปหาหมอกับไปธนาคาร หนูจะอยู่บ้าน ก็น่าจะประมาณเนี้ย วันนี้ป้าป่ามีนัดไปคลินิกนะคะ
어떤 표정들을 지을까 이 편지를 받을 즈음에 넌 상상해보는 너의 얼굴 빨리 보고 싶어.
หาหมอเสร็จเรียบร้อยนะคะป้าป่าก็โอเคค่ะ อาการดีขึ้น จากที่เคยแบบนอนไม่หลับเป็นกังวลนู่นนี่นั่นก็ค่อนข้างดีขึ้นไม่เป็นแล้วนะคะ มีปวดหัวบ้าง นี่มาที่ธนาคารนะคะ จะมาเปิดบัญชีธนาคารของบริษัทค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ เพราะเขาบอกว่าเปิดบัญชีบริษัทยากมาก ก็ลองดูค่ะ ก็ยื่นเอกสารไว้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เขาคือต้องให้แบบ หัวหน้าเขาดูก่อนค่ะและหัวหน้าไม่อยู่นะคะ ก็ต้องรอผลอีกทีนึง ประมาณสัปดาห์หน้าเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของญี่ปุ่นนะคะ คือรอผลนี่ไม่ใช่ผลว่าได้เลยนะคะ ไม่ใช่เป็นผลที่แบบว่าเขาจะไปตรวจสอบไหมว่าที่บ้านเราอ่ะ ทำงานจริงหรือเปล่ามีป้ายมีอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับว่าก่อนอื่นต้องดูที่เอกสารอย่างเดียวก่อน ถ้าเอกสารโอเค เขาก็จะไปตามดูที่บ้านว่าตามที่ดูบริษัทว่าบริษัททำจริงไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเขาดูแล้วโอเค มีบริษัทจริงทำงานจริง เขาถึงจะให้ผ่านนะคะ ก็เรียกง่าย ๆ ว่าก็ยากอะค่ะ ยากเพราะว่าต้องไปเช็คต้องไปอะไรเต็มที่เลยนะคะเนี่ย ไม่ได้ว่าแบบมาอ้าวขอเปิด บัญชีหน่อยเงี้ยทำให้เลยเงี้ยไม่ใช่นะคะ ก็ต้องรออีกสักพักนึงเลยค่ะ สัปดาห์หน้าไปเลยค่ะ แล้วก็เราจะไปอีกธนาคารหนึ่งนะคะ กะว่าจะแบบเปิดสัก2ธนาคารค่ะ มาที่ธนาคารกิฟุนะคะ ก็ไปอีกธนาคารหนึ่งเรียบร้อยค่ะ คือแบบ ถามละเอียดมากสัมภาษณ์กันแทบจะเป็นชั่วโมงนะคะ เปิดบัญชีธนาคารเนี่ย คือแบบคุณทำงานอะไรยังไง คือบอกละเอียดสุดๆอะค่ะ แบบทุกขั้นตอน โอ้โห ก็ว่าเนี่ยค่ะทำไมการเปิดบัญชีของบริษัทนี้ยากจริงอะยากจริง ๆ ค่ะ ก็ยังไม่รู้ผลนะคะ ยังไม่จบด้วยนะคะ ต้องเอาเอกสารมาเพิ่มอีกต่างหาก เยอะจริงค่ะ โอ้โห ก็สักประมาณอาทิตย์หน้านะคะ ถึงน่าจะรู้ผลทุกอย่าง แวบกลับมาบ้านนะคะ มาเอาเอกสารนะคะ แล้วดูน้องเรนะคะ น้องเรทำอะไรนี่ น้องเวลมาเห็นนะเมื่อกี้ หนูทำท่าสเปรย์ <laughs> เนี่ยถ้าแบบไม่ใส่กางเกงให้หนูนะ ป่านนี้บ้านเหม็นไปทั่วแล้วใช่ไหม นี่คือแบบแวะมาบ้านนะคะ มาเอาเอกสารเพิ่มเดี๋ยวเอาไปยื่นให้เขาต่อค่ะ ยากเย็นแสนเข็ญจริง ๆ นะคะ คือเดี๋ยวนี้เขาตรวจสอบละเอียดมากเลย เพราะว่าเขากลัวเรื่องแบบ เรื่องผิดกฎหมายเรื่องฟอกเงินเรื่องอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาเอกสารไปให้ที่ธนาคารต่อนะคะ นี่ก็เอาเอกสารมาให้เขาเพิ่มนะคะ หลังจากที่ วุ่นวายหลายสิ่งนะคะ ก็ได้เวลาไปกินข้าวแล้วค่ะ กินข้าวกันตอนบ่ายสองกว่านะคะ วันนี้เรามากินซูชินะคะ เพราะว่าริคุเรียกร้องอยากกินซูชิมาหลายวันแล้ว ใช่ไหมลูก
やだ。
ทำไมอะ
終わった。
อ้าวอ๋อ แต่ลิ้นหนูไม่รู้รสใช่ไหม ไปกินวาซาบิเยอะเกินขนมวาซาบิแล้วลิ้นไม่รู้รส ไม่แน่ลองกินดูลองกินดูอาจจะรู้ก็ได้ มากินที่ซูชิโร่นะคะ
무시해 미안해 하지만 내 맘 꾸며진 말들보다 더욱 소중한데
เลยลูกของนิคุ
서툰 고백이지만 받아줘. 'Cause you are my baby. You are my baby.
เป็นไงลูกรสชาติไม่ได้เลยใช่ไหมเพราะว่าหนูไม่รู้รสลิ้นชาจากการกินขนมวาซาบินะคะ เลยกินอะไรไปแล้วก็ไม่รู้รสอะไรเลยเขาว่างั้น อันนี้เป็นซูชิลิ้นวัวนะคะ อันนี้คือแบบเหมือนเป็นเซตเด็กนะคะแต่จริงๆเป็นของบีเองนะคะ คือแบบเห็นดูน่ารักดีนะคะก็เลยลองสั่งมา แล้วก็นี้เป็นเซตมากุโระนะคะมากุโระ6ชนิดค่ะ และก็อันนี้เป็นเซตของช่วงนี้นะคะเซตปูนะคะ4ชนิด
요즘 사람들은 더 이상 편지를 쓰지 않아 왜
ลีนากลับมาบ้านแล้วนะคะอะไรนะ ฮะ
さっきリク死ねやって。
หนูบอกว่าอะไรนะลูก
一回
อ้าวสกปรกแล้วเหรอโอเคโอเค น้องเล น้องเล ไม่ลูกไม่ไม่ลูกไม่นั่งดีๆนั่งก่อนโอสวัสดีโนเลโอสวัสดี เฮ้ยโอสวัสดี เป็นเด็กดีนิดนึงนะลูกนะมันไม่อยู่อะฮะ โอ้โห ทีนี้ก็ไปโฮมเซ็นเตอร์กันต่อนะคะจะไปทำป้ายชื่อบริษัทค่ะมาแปะตรงนี้นะคะ แปะข้างล่างชื่อ japanbb มาที่โฮมเซ็นเตอร์นะคะ ปกติที่โฮมเซ็นเตอร์เขาจะมีแบบเป็นที่รับทำพวกป้ายพวกนี้นะคะที่แบบแปะตรงหน้าบ้าน เดี๋ยวมาถามว่าก่อนว่ามีไหมอะไรยังไงรอนานหรือเปล่า นี่นะคะเป็นป้ายนะคะป้ายติดหน้าบ้านที่ตรงโพสโตะนะคะ แต่แบบแพงนะคะเนี่ยเล็กๆแค่เนี้ยโอ้โหเป็นหมื่นเยน
어떤 표정들을 지을까 이 편지를 받을 즈음에 넌 상상해보는 너의 얼굴
แพงมาก ทำไมอันแค่นี้20,000 เยน คือสั่งทำมันก็จะใช้เวลานะคะ
ETC カードを認証しました。
ประมาณสักแบบอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่ยังไม่ได้สั่งนะมาดูเฉยๆ เดี๋ยวไปสั่งทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็แวะอีออนต่อเลยนะคะ อยู่ข้างๆกันเลยค่ะ อีออนกับโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ทีนี้ก็มาร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ คือจะมาดูปรินเตอร์นะคะ เพราะว่าปรินเตอร์ของบีเนี่ย น่าจะซื้อมาแบบ 4-5 ปีหรือเปล่า มันเริ่มจะเน่าแล้วนะคะ คือปริ้นออกมาแล้วมันเป็นลายๆนะคะ คือไม่ได้ซื้อปรินเตอร์มานาน ก็ต้องมาดูว่าแบบมันมีอะไรใหม่ๆ อะไรยังไงบ้างนะคะ บางอันก็จะเป็นแบบเป็นแฟกซ์ด้วยนะ เพราะว่าญี่ปุ่นนะคะ ก็ยังใช้แฟกซ์กันอยู่นะคะ อันนี้คือแบบอะไรเนี่ย อันนี้แพงไปนิดนึงนะคะเนี่ย ปรินเตอร์ราคาไม่ถูกลงเลย ทำไมแพงทุกอันเลย อันนี้เป็นแบบปริ้นสีขาวดำเท่านั้นนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นแบบเลเซอร์นะคะ ไม่ใช่แบบ inkjet และคือแบบดูปรินเตอร์นะคะ หลายชนิดเกิน ไม่รู้จะซื้อแบบไหน อันเนี้ยแบบ simple สุดๆ ทำอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> ก็ตอนนี้สนใจรุ่นนี้นะ เพราะว่าแบบมือแบบหมึกเยอะดีนะคะ ใช้หมึกแบบนี้ดีกว่า จะได้ไม่ต้อง ซื้อบ่อยๆ แวะซื้อ Starbucks นะคะ และแบบถุงน่ารักมากนะคะ กลับบ้านมาทำงานกันต่อนะคะ เราก็ใกล้จะถึงช่วงเวลาที่ต้องยื่นภาษีอีกแล้วค่ะ เดือน3นะคะ เดือนมีนาเนี่ย ที่ญี่ปุ่นก็จะยื่นภาษี เราก็ต้องมานั่งเตรียมตัวคำนวณ โอ้โห จ่ายภาษีกันอีกแล้ว ประเทศญี่ปุ่นนี่พูดจริงๆว่าภาษีเยอะเหลือเกิน เยอะแบบเยอะไปไหมอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ยิ่งเมื่อวานคุยกับนักบัญชีคือแบบ ทำบริษัทนี่ต้องมีภาษีนู่นนี่นั่น โอ้โห บลาบลาบลาเลยค่ะ โอ้โห มาก เดี๋ยวก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานจ่ายภาษีกันต่อไปนะคะ แล้วก็มีข่าวแจ้งนิดนึงนะคะ ว่าตอนนี้กำลังจะ เรียกว่าเริ่มลงเพจใหม่แล้ว ทำเพจใหม่นะ เพราะว่าเพจ japanbb ที่มีอยู่ตอนนี้คือ นิ่งมากนะ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ เพราะว่า เรียกว่าไม่มีเวลาดีกว่า ไม่มีเวลาทำ แต่ดันจะไปทำเพจใหม่นะคะ เพจใหม่ก็คือจะทำใน Facebook แล้วก็จะเอาคลิปต่างๆมาลงไว้เหมือนเดิมค่ะ คลิปแบบจะเริ่มลงตั้งแต่คลิปก่อนๆเลยนะคะ คลิปสมัยก่อนแรกๆเลย ลงไปเรื่อยๆวันละแบบสัก 2-3 คลิปไปเรื่อยๆค่ะ ให้แบบทันปัจจุบันอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแบบว่าอยากจะเก็บคลิปไว้ใน Facebook อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ กลัวแบบว่าเกิดวันหนึ่ง YouTube หายขึ้นมาอาจจะยังมี Facebook อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าเอาลงคลิปไว้ เหมือนเวลาที่แบบเราเล่น Facebook แล้วแบบแต่ละวันมันจะมีขึ้นมาเตือนนะคะ เตือน Memory ว่า กี่ปีที่แล้วเราลงอะไรไว้ คือชอบอันนี้มากเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าแบบดีจังที่เราลงใน Facebook แล้วแบบมันย้อนขึ้นมาให้เราได้เห็นรูปลูกๆตอนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าจะลงในเพจด้วยเลย เพื่อแบบว่า ให้มันมีทางเก็บ memory ของเราอีกทางหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมนะคะ ไปกดลงกดไลค์ด้วยนะคะ เนี่ยเพจนี้นะคะ เดี๋ยววีจะขึ้นให้ดูนะคะ น้องคานเอาหางออกหน่อยลูก อันนี้นะคะ japanbb ชีวิตในญี่ปุ่น คือจริงๆ อันนี้ น่าจะเปลี่ยนชื่อนะคะ ไม่ชื่อชีวิตในญี่ปุ่น แต่ว่าแบบใส่ภาษาไทยเข้าไปเพื่อให้มันแยกกับเพจเก่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแบบว่าไอเดียดีๆ ว่าจะใช้ชื่ออะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ จะได้ช่วยคิดหน่อยค่ะว่าใช้ชื่ออะไรดี <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเข้ามาหาในเพจใน Facebook ได้เลยนะคะ japanbb ชีวิตในญี่ปุ่น แล้วก็มีรูปนี้นะคะ
You don't know 이 세상 그 누구보다 더 소중한데.
น้องโอทำอะไรอะลูก หืมได้กลิ่นสีมันก็เลยเข้ามา เอ้าทำไมมีอะ หนูเอามาจากไหนอันนี้คืออะไรอะลูก
今の作ってないですよ。
อ๋อ ยังมีที่แบบไม่ทำอยู่เหรอ อันนี้รถถังเหรอลูก เร็วกำลังทำรถถังนะคะ พรามโมเดล คือจริงๆมันเป็นสีอะไรอะลูก
これで
สีไหน
これ。
แล้วไงอะ
また、見た。
นี่เท้าเหรอทำไมสีมันเปลี่ยนแล้วเหรอเนี่ยทำไมดูไม่ออกเลย
うん、変わってる。
เหรอโอ้ ก็ว่ามันได้กลิ่นสีแบบทินเนอร์อย่างเงี้ย อ๋อ นี่คือกาวใช่ไหมลูก อันเนี้ย กาวปะ
うん。
อ๋อ กาว
そう。
อุปกรณ์เยอะมากนะ อุปกรณ์ต่อพรามโมเดล ไม่ได้ต่อมาพักใหญ่ๆมากๆ แต่เร็วเขาก็เป็นคนที่เหมาะกับงานแบบนี้ค่ะ งานต่องานละเอียดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงตอนทำเสร็จแล้วนะคะ และนี่แมวที่ไหนมาเคาะประตูหน้าห้องเนี่ยลูก ใครมาแงวแงว จัสมิน ไม่เข้าลูกไม่เข้าพี่เขาทำงานอยู่ป่ะหนูออกไปลูกป่ะ น้องเลโค ทำอะไร โรบอกเหมือนเดิม หนูทำการบ้านเองเรียบร้อยเหรอตอนแม่หมาไม่อยู่เหรอลูก จริงปะเนี่ยไหนดูหน้าสิ จริงไหม เนี่ยเป็นคนโกหกไม่เป็น ลงไปทำการบ้านกันเร็วๆจะเสร็จลูก ตอนนี้คือลินาหลับไปแล้วนะคะเราก็มาลากันด้วยน้องคานนะคะ เรากันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
날 사랑해 좋아해 촌스럽지만 이렇게 고백해 멋은 없어도 나 지금 진지해 장난 아닌데 유치해 미안해 하지만 내 맘 You don't know 꾸며진 말들보다 더욱 소중한데 You don't know 서툰 고백이지만 받아줘. 'Cause you are my baby. You are my baby. 푸른 밤 수놓던 그 말들이 생각이 안 나. 그래도 이런 내 맘.